สวัสดีครับผม ให้ตั้งใจคือเก่าครับบรรยากาศแรงๆพี่น้อง บรรยากาศแรงๆอยู่ริมแม่น้ำโขงครับวันนี้ สุขภาพกับไข้เนี่ย ก็แบกไม่ได้ครับ แบกไม่พี่น้อง คือเก่าครับ นี่น้ำโขงขึ้นอีก จีนปล่อยเขื่อน มาน้ำพะไยคือเก่าครับพะไยดีคือเก่า น้ำโขงขึ้นจีนปล่อยเขื่อนน้ำขึ้นแล้วก็ต้องไปต่อใหม่หน้าครับเดี๋ยวไปติดตามกันครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับนี่แหละครับวิถีชีวิต คนอีสานลูกประมงริมแม่น้ำโขงครับ ดิ้นรนหากินหาขาย บรรยากาศยามแลงๆเอามาฝากพี่น้อง โอ้ขึ้นอีหลีตัวนี้นะ เพิ่งครับโอ้ วิววิววิวครับ หลายๆคนที่ติดตามคลิปผมก็ สิเห็นเลยเนาะ มองเที่ยวมองไม้ครับพี่น้องฝากน้ำครับ แก่งกระเบาครับบ้านโนนบก จังหวัดอุบลราชธานีครับอำเภอนาตาลเฮา มาแวะมาเที่ยวแวะมาเบิ่งวิถีชีวิตประมงชาวบ้านครับ พูน โอ้ เดี๋ยวเราคอยติดตามกันต่อครับ ใกล้ที่ถึงจุดหมายแล้ว มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว โอ้ย ปลาโจก ปลาโจกครับปลาโจก ปลาโจกหรือปลาจอกนี่แหละภาษากลางเขาเป็นปลาจอก ใส่ประมาณเกือบ สองโลเดี๋ยวเดี๋ยวมาไปเบิ้ง เอาเสือกไปห่อยเอากันครับ โอ้ ตัวนี้ปลาราคาบ่ค่อยดีปานไหนครับตัวนี้ ร้อยกว่าบาทโลละ บ่คือพวกปลาหนังครับ อ๋อยังดิ้นอยู่ด้วยนะ เออ
มันคือการต้นมันเข้าสูงมันซื้อถ้าผมก็บ่กล้ามองให้
เออเสือกยังกันเสือกยังเลยเหรอเนี่ย
ไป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 
กัดเลย ฮะ ยัง
เสือกข้างในห้อง โอ้ยมาแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวเขาจะยักสักวันเขาจะเอาไปให้
ขอลงได้
ไปไปเออไปไป
ถอยก่อนครับ น้ำแห้งนี่เนาะน้ำแห้งนะครับถ้าขึ้นนั่งสองคนเนี่ยมันมันสีลงเลิกครับ โอ้ยังดิ่นด้วยครับ ปลาพึ่งถือครับ พงาบพงาบอยู่นะ มุมกล่องจะเห็นบ่เห็นเนาะพี่น้องอ่ะคือสิเห็นอยู่หรอกครับ มือนี้มานครับในรอบ ในรอบสิบเจ้าเถื่อแล้วผม วนมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่ามันถือมันจะเป็นจังใด มือนี้ถือว่าเป็นมือที่มานแหละ <laughs> มือว่านมือก้อนเนี่ยพ่อใหญ่เพิ่นก็ได้ปลาเครื่องปลาคั่งไป จักโลพ่อใหญ่
หกโล
หกกิโลครับโอ้ยผมเสียดายบ่ได้ บ่ได้มาถ่ายให้เบิ่งเดี๋ยวออกไปเอาเสื้อไว้ก่อนครับ
คุณไปถืออยู่คุณก็ได้
เออเออ
มันจะปวดไปหายเลย เอาเอาเอา
มาแล้วบ่ มัดดีแล้วตัว
เอาดีละ เอาไปปาก
สุดแล้วบ่
ไป
นี่ครับพี่น้อง กำลังงาบๆเลยครับ ใส่ โล ครับเห็นบ่เนาะ ใส่โล โลสองเนาะพ่อใหญ่เนาะ โลสองโลสามนะครับ
โลสี่นะ
โลสี่พ่อใหญ่แล้วประมาณโลสี่ครับ
ปลาขางโลสี่
นี่คือเป็นปลาโจกครับเป็นปลาที่กัดเป็นปลาเก็ดที่แสบดีคือกัน
อันนี้ปลาโซ่แสบกัน
ผม มักเอาไปซอยกับเอาไปหนึ่งเบิดแล้ววะ เขาฟังได้ป่ะนี่ เดี๋ยวเราเขาฟังกันครับพี่น้องพายปลาเขาฟังก่อนครับ มัดดีๆก่อน เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เฝ้าเด้อ อุปสรรคหลายครับมันบ่มีเรือพี่น้อง ต้องลอยเขาไปแบบนี้ แถวนี้ก็ลึกครับเออพอหินแล้วครับปลอดภัยแล้ว ก็ไปต่ออีกด้านหนึ่ง โอ้ปลาโจกใหญ่ครับมาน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  เป็นเทือแรกที่ผมได้มาถ่ายโชว์ผลงานครับพี่น้องให้เบิ้ง นี่แหละครับถ้ามันถือมันก็ม่วนจังสิล่ะพี่น้องเอ้ย ปลาน้ำโขงแท้ครับตัวนี้ เลือกเลยครับตัวนี้ โอ้ยอย่าลืมครับ เอฟ ซี ท่านใดพี่น้องบ้านเฮา เขามาเบิ่งไหมครับหรือว่าเบิ่งเหิงแล้วแต่ยังบ่ทันได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามครับกด ซับสไครบ์ นายตั้งใจครับผม เพื่อเป็นกำลังและแรงใจ ให้เทิงนายตั้งใจแล้วก็พ่อใหญ่นำ นี่ครับปลาขงาบขงาบเลย เดี๋ยวเอาขึ้นไปเบิ่งมุมสูงข้างบน คุ้มแล้วครับ อาหารแรง อาหารเย็นวันนี้ เดี๋ยวเอาขึ้นก่อนนะครับ อึ๊บ อึ๊บ นี่ครับ ปลาโจกครับปลาโจกปลาแม่น้ำโขงครับ น้ำแห้งครับวันนี้น้ำขึ้น โอ้ หนามยังมันคือสัตว์เข้ามาแนวนี้วะ
น่ามีแล้วจังหวะนี้
ฮะ
มีแล้วจังหวะนี้
ถอยเขาไหนอีกแล้วครับน้ำแห้ง อันตรายอันตราย พอต้นกลางหรอวะ ย่านกินเจียวอยู่ครับมื้อนี้ เพราะว่าน้ำมัน <coughs> น้ำมันรุดกับใหม่ น้ำมันรุดใหม่มันรุดกับฟังเฮ้ย
ดูดูว่า
มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว ให้ขอไปจังไรพ่อใหญ่
เราไปเอาอันอันนี้ห่อยมาก่อน
ฮะ
เอาเสือกกับเอาเสือกก่อน
เอาเสือกวะ ใช่แล้วครับพี่น้องปลาปาก เดี๋ยวเขาไปหาเสือกก่อนครับ